โอ้ยช็อตหูช็อตหู
ไปถึงผมขอแบบพี่ลั่นๆเลยได้ปะแหวกเข้าไปเลยได้ปะ
ได้พี่ไม่อยากบัฟอ่ะดิ
เฮ้ย
ไม่กลัวหลุดกลัวหลุดกลัวหลุด
คำนี้ก็ได้พี่กูกูกูเฉินห้าวหนานแล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้มามาแล้วมาแล้วมา
ไม่พูดดีกว่า
ไอสัตว์พี่กูเหินเฉินห้าวหนานมาแล้วไอเชี่ยเด็กเชี่ยมึงตัวไหนมึงเก่าเก่าเราเราตีนไอสัตว์พี่กูเฉินห้าวหนานมาแล้วไอสัตว์
ตายแล้วไอ้เหี้ยเธอมาได้ทันเวลาพอดีอยากกับรู้ใจอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไอจ่อคม
ทันจริงไอ้เหี้ย
ชุดเลยพี่เป็นชุดเลยพี่เกียร์
ลกไปเปล่า
หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยชุบเพื่อนก่อน
ชุบชุบอยู่ครับพี่ชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับ
ไม่ตายเยอะ
ไอ้ข้างบนไปเอาย่าพี่เอาของข้างล่างนะ
ต้องต้องไปพร้อมกันนะข้างบนนะถ้าพี่จะไปเอา
ไม่ตายเยอะชุบหน่อยเฮ้ยชุบหน่อยเฮ้ยชุบหน่อยเฮ้ยมาเล่นตรงรถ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 ชุบเพื่อนก่อนตรงรถตรงรถตรงรถ
เดี๋ยวเพิ่งตาดึงดึงมาชุบเอ้ย
วิ่งกันก็ได้วิ่ง
มาชุบตรงรถ
ข้างบนเพื่อนตายเยอะ
เฮ้ยบอลเรากลับมานะเฮียบอลเรากลับมานะ
วอสิบเจ็ดมึงชุบกันหน่อยดิ
ไปป
เหี้ยไอ้เหี้ยทิศมึงเอาตัวฟรีเลยมึงอย่ามาเล่นเอาหุ่นนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทิศอ่ะให้มันไปเล่นให้มันไปเล่น
มาเล่นตรงรถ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 
ขวาเพื่อนอยู่ขวา
ฟังฟังพี่มาเล่นตรงรถใช่ใช่มาเล่นตรงรถเร็วๆมาเล่นตรงรถก็เคลียร์แล้วเนี่ย
วอวอยี่สิบเอ็ดแล้ววอยี่สิบเอ็ดแล้ววอ
ไอ้เหี้ยทิศเอามา
วอยี่สิบเอ็ดแล้วหรอ
มาเล่นตรงรถเร็วๆมาเล่นตรงรถเร็วชิว
ยังชุบตัวยัง
กักมันกลางลานนะกักศพมันกลางลานนะ
เวอะไรต้นโซนคิง
เอ้ยมึงเหยียบศพไปดิตรงเนี้ยมึงเหยียบศพไปดิ
กักศพมันกลางลานดิ
มึงเหยียบไว้มึงเหยียบไว้
โทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ยมึงค้าถุงห่อไอ้สัตว์
อ้าวน้องรักนี่หว่านี่มันน้องรักพี่เอง
ทางต่างระดับ
มึงเอาศพมากักกลางลาเร็วๆอย่าไปกักตรงมุม
กวยอะไรตัวโกโบไอสัตว์
ว่าว่ามาขยับศพเร็ว
เบก็ฟรีไอ้เหี้ยเบก็ฟรีเหี้ย
เบ้เหี้ย
แต่มึงกับตัวโกโบ
ไอ้ไอ้แทเพื่อนกูเปล่าเหี้ยแทอยู่ไหนวะแทเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ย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 
กลัวแล้วกลัวแล้ว
คุยเลยคุยเลย
คุยเลยเหี้ยคุยเลยสวยสวยสวยคุยอะไรเบ้ตัดคุยอะไรคุยอะไรสัตว์เหี้ยเบ้เบ้คุยอะไรเบ้
คุยอะไรไตโอ
ๆกูว่าอันนี้ไม่ใช่ว่ะกูว่ากูว่าดอกนี้ไม่ใช่ว่ะ
ช็อตตัว
ใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันอุ้มได้ มันอุ้มได้อุ้มไม่ได้ก็เหี้ยแล้วอุ้มได้มันอุ้มไม่ได้ได้ไงอุ้มได้ แต่หมายถึงว่าอุ้มขยับแบบว่าอุ้มอุ้มไปไกลๆอ่ะไม่ได้ แต่อุ้มขยับอย่างงี้มันได้ไม่ใช่หรอไม่ใช่อุ้มแบบว่าอุ้มลากอ่ะอุ้มลากไม่ได้ไม่ใช่หรอ
คุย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 ไอ้สัตว์คุยอะไรเฮ้ยคุยอะไรไอ้สัตว์
ผมเล่น
พี่เกียร์ไอ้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 ใครต่อยกูเนี่ย
หนุกอยู่เล่นไหมพี่
สองวันนะวันเดียวพี่ว่ามันไม่น่าจบ
วันสองวันนะ
เด้งเลยเฮีย
ตอนหัวค่ำเนี่ยทุ่มสองทุ่มถึง
คือ
เที่ยงคืนตี
พรุ่งนี้ก็ทุ่มหนึ่งถ้าพรุ่งนี้เล่นก็ต้องมาทุ่มหนึ่งเลยอะ standby อะ
ได้ตามนั้นอะได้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 
ผมเล่นไหวไหมพี่ติดติด
ได้
เล่นไหมพี่หนุกอยู่นะ พี่ชายเรียกแต่ใจเลย
จงจง
ถุงพรุ่งนี้เหรอครับ
ใช่วันนี้กับพรุ่งนี้เลยพี่วันนี้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ด้วย
เอาขอยืมขอยืมขอยืมหน่อย
เราอาจจะจบ
พันเก้า
กูไม่ให้
นะ
ไอ้เหี้ยละ
เพราะพี่อุ้มหมด
ขอยืมหน่อยสามหกหก
เปล่าเลย
ไอหมอเข้าไม่ต้องด่าแล้วนะหมอเข้านะ
กูมีแค่อาทิตย์ใหม่ใช่ปะ
พี่เลือกได้ใช่ไหมแบร์
พี่หลงอันนี้คือเราตีไม่ได้จังหวะมันจะอันนี้ใช่ปะ
ได้ครับพี่เลือกได้
อ้าว
น่าจะแบบก็ตึงอยู่แต่ว่าก็หนุกๆอะพี่
จะไม่ได้คราฟของเอานะ
เลือกได้เลยพี่
ไม่แต่ว่าข้อเสียคือมึงเล่นงานร้านไม่ได้ปะ
ไม่แต่ว่ามันจะไม่เล่นเราไม่ได้คิดจะเล่นอยู่แล้วพี่เราเช่ารถมาแล้ววันเนี้ย
อ๋อพร้อมตีใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยแต่อย่าลืมนะถ้าไฟก่อนเริ่มอ่ะแล้วถ้าเราเป็นศพอ่ะเขา
โดนห่อเลยใช่โดนห่อเลยใช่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 
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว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 
ได้เหรอแวน
ได้พี่แบร์
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกดไม่กดไม่
ชาโร่เจมตีกีตาร์นางฟ้า
ไอ้ใครมีถุงห่อรวมไว้ที่แบร์
แล้วแกไม่ตีปืนเหรอ
เดี๋ยวได้ไหม
โอ้โหเงินแดงไม่มีครับ
ถุงห่อพอไม่พออ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดหรอกตอนเนี้ยเอาเอาเอาใครใน
สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หน่อยดิ
สวัสดีครับ
พี่เอาไปถือถือไว้สักคนหนึ่งผมยังอยู่นี่อยู่เลยบูมอยู่
ไอพี่ก็ได้มามาหัวลิงหน้าตู้
ถือไว้ที่
ต่ออะไรพี่
เจ็ด
ก็คือพี่บูมเล่นนะ
เจ็ดหกสองเจ็ดหกสอง
แบร์แบร์แบร์ของพี่ยังไม่ active นะ
แป๊บนึงครับพี่ชายผม
ได้ครับได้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 ครับได้ได้ได้
ใครมีอีกบ้างมารวมที่พี่หน่อยถุงห่อ
พี่รอแป๊บนึงนะพี่ผมผมส่งอันนี้ด้วยผมหยิบก่อน
ไอแบร์ทำไมวอลยี่สิบเจ็ดวะ
เอาเอา
ยี่สิบเจ็ดคือสามคนที่ไม่อยู่น่าจะเป็นซุงโมตินปะสามคนตอนเนี้ยที่ไม่อยู่อ่ะก็ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะในวอลตอนนี้ยี่สิบเจ็ดอ่ะก็แค่เอาออกสองอ่ะ ก็เอาหนึ่งก็ได้กูละหนึ่งอ่ะเอาเอาอีกหนึ่ง
เออ
เฮียอะไรมึงอะต้องเล่น
เออมึงมีปืนหนากูออกดีกว่า
ใช่
ทำไมมึงถึงชอบแบบเป็นเป็นไอ้นี่ตลอดเหรอวะไอ้แบร์
ไม่คือกับ ยู เค กูก็เล่นไปแล้วถูกไหม
ไม่เดี๋ยวนะแบร์ยังไม่มีปืนเหรอมียังแบร์
กูเล่นอ่ะยูเคกูเล่นกูไม่เล่นนะอ่ะใครเล่นก็เล่นเลย
เออเอาเอาดิ
เอ้ยพี่เนี่ยที่หลังว่าเป็นคนจัดการเรื่องคน
ไม่ไม่ใช่ก็แบร์แบร์มีปืนไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้ตีพี่ผมกำลังตัดสินใจจะ
เออนั่นก็ตีสิก็ตีสิก็ตีสิ
ไม่อยากเอาเงินแดงไปลงร้านอยู่อยากตีใหม่อีกร้อยชุดอ่ะ
งั้นโอ้โอ้สิ้นคิดแบร์อย่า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 มันมีคนทำแล้วอย่าให้พี่พูดชื่อเลยไป
ไอ้โก
ตีไปซะไป
ไหนพูดชื่อให้ผมฟังหน่อยได้ไหมใครผมอยากรู้
โทนี่
ใครนะ
โทนี่โทนี่โทนี่พี่คุยกับน้องไปแล้ว ใช่ใช่มันตีไปร้อยมันคิดแบบแบร์แหละมันตีร้อยห้าสิบทีแล้วยังไม่ติดเลย
ไม่แต่มันทำได้ชิ้นส่วนมันถูก
ใช่แต่มันตีร้อยห้าสิบทีแล้วไงยังไม่ติดเลย
แต่ว่าถ้าติดก็ดีแต่ว่าถ้าไม่ติดก็นั่นแหละ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
เพื่อนคนอื่นกันเหรอพี่ตอนนี้
คือของไอ้แบร์มันพร้อมขึ้นแล้วพี่ว่ามันขึ้นไปเลยไม่ดีกว่าหรอวะมันมันมันพร้อมขึ้นอ่ะ
ถ้าขอชาโดเจมตีบัตร
พี่วิงพี่วิงเรื่องของหาวิงก่อน
ไม่มีดับเบิลข่าวนะ
ได้สองได้สองได้อีกร้อยคนได้ร้อยร้อยไอ้สอง
ล้านหนึ่งใช่ไหมหมายถึงว่าล้านถ้าล้านหนึ่งคิดว่าคิดว่าขึ้นอีกคนได้ก็ขึ้นอีกคนหนึ่งก่อนก็ได้ถ้าคิดว่าอีกคนมันติด
ขึ้นคนนึงดีกว่าขึ้น
ได้ก็ลองขึ้นดิก็ลองขึ้นก่อนดิ
ผมว่าติดนะ
ไอ้ผมว่าได้
ไม่คือเราต้องปิดจอตีนะ
ควยอะไรสัตว์ไม่ค่อยเข้าเมืองเหรอควยอะไรไอ้สัตว์มึงไม่ค่อยเข้าเมืองป่ะไอ้เหี้ยมึงมานี่
ใครจะขึ้นอ่ะ
โอ้ยาตู้อย่าทำมันอย่างนั้นพอแล้ว
อยู่พี่เฉินมาด่ามาด่ามาด่าพี่เฉิน
ไม่เอาตู้พอแล้วตู้
ไอ้บาพเลนพี่มาดูเด็กควยอะไรสัตว์
ด่ากูไอ้สัตว์ได้ด่ากูได้ด่ากูแล้ว
ไม่ไม่เอางี้ดีกว่านะกูคือกูไม่รู้จะเลือก
คุยเลยอ่ะเพิ่งเข้าเมืองเหรอคุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะคุยเลยเพิ่งเข้าเมืองเหรอ
ไม่ก็คือตัวจริงอ่ะ
ไม่ได้ว่าพวกมึงนะกูเลยนะเพิ่งเข้ามาเหรอ
ที่เด็กไง
ตัวจริงไม่อยู่แค่มาติน
อย่าไปด่าน้องๆผม
แล้วก็ต้องเลือกสามคนจากสามรองเข้า
โอเคพี่ไม่ด่าก็ได้
อย่าอย่าไปด่าไอ้ทิศไอ้เบไอ้มอสน้องผมพี่
ใครก็เล่นก็ได้
อย่าไปด่าอย่าไปด่า
คุยอ่ะเพิ่งเข้าเมืองเหรอคุยอ่ะเพิ่งเข้าเมืองคุยอ่ะเพิ่งเข้าเมืองเหรอเพิ่ง
เมืองไม่เข้าไอ้คุย
เฮ้ยไม่ใช่
เข้าไอ้เหี้ย
อย่าว่ามันเลยล่ะ
เหี้ยเมืองไม่เข้าหลุมไม่เล่นไอ้
พี่ขอไปแล้ว
ใครอยากเล่นก็มา
แล้ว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 ตามมันอย่ารับศพมันเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เกาตัวลากไอ้เกามันตัวลากไม่ได้
ไอ้เกาเป็นตัวทำเกมมันเป็นศูนย์หน้า
เพย์เมเกอร์เพย์เมเกอร์ไม่พี่บูมบอกพี่บูมเสียสละเองจบเดี๋ยวเรา story หน้ากับ
ชอบศพนี้เว้ยกูชอบศพนี้ป่ะ
จริงเหรอ
ชอบศพหัวเขียวชิบหายเลยเว้ยศพเนี้ยเนี่ยศพเนี้ยศพเนี้ยเนี่ยศพเนี้ยชอบชอบ
งั้นไอ้แบร์ออก
ชอบชอบชอบศพนี้เว้ยเฮ้ยเด้งเว้ยเด้งเด้งตอบรับเว้ยเด้งเด้งว่าชอบเหมือนกันอย่างนี้เหรอชอบเหมือนกันหรือเปล่า
จะจะจะเล่นไหมเพื่อน
เด้งแบบชอบเหมือนกันหรือเปล่า
งั้นงั้นให้ชีเล่นนะถ้างานจบงานจับเออเผื่อมึงทำงานอ่ะตีเป็นหนึ่งแล้วกันเพื่อน
เสียงในบอลพี่เบา มันน่าจะอยู่ที่คนด้วยมั้งครับ
จบแล้วจบแล้ว
อ่ะแล้วปืนใครตีไปเท่าไหร่แล้วบังอ่ะพี่บังพี่ขาดอีกกี่ทีครบร้อยเนี่ยพี่
ยี่สิบเก้าทีมีรถ อาร์ แปด ไหมเนี่ยมีใครไม่มีรถไหม
ยี่สิบเก้าทีบางหน้าการันตีแล้วมึงให้คนอื่นตีก่อนก็ได้
พี่ยี่สิบเก้าทีเรามีใครยังไม่มีรถไหม
ไหวเกินเฮีย
อาร์ แปด
เออขอให้บางมึงปัดไปการันตีเลย
คิดดูไงคิดดู
อยู่ไหนเร็วอยู่ไหนเร็วเร็ว
คิดดูมา อาร์ แปด ตามไป
พี่บังพี่ตี
อยู่ไหนอะ
ไปที่น้อง ที่ไอเนี่ยรถอะแปดสิบเอ็ดอะพี่
ไอ้นาวไงไอ้นาวไอ้นาวไอ้นาวไหม
ทั้งหมดพี่
จิ้มใครมันจะติดก่อนนะเว้ยมึงลองสังเกตเมื่อวานก่อนเดี๋ยวไอ้วันวันนั้น
ไอ้เขียวนะร้านเขียว
ผมไหมครับพี่หลงผมไหม
ตู้เฮียตู้แม่งการันตี
นะหกตีไปสองทีนะพี่หลง
สองที
ตีไปสองที
สองทีของวันไหนเหอะไอ้เหี้ยมันลักมันก่อนมึงตีของหกสิบไหมเหรอ
พี่บุ๊คศพคนนี้ไหมเนี่ย
เริ่มเยอะเริ่มเยอะแล้วสัตว์
เห็นดิ
จำได้
เอาไงจะให้ใครตีพี่
ตัววิ่งโคตรไวใครจะไหว
เออไอ้ไอ้นาวอ่ะไอ้นาวนาว นาวตีเอาของที่โกนะ
ตีเด็ก
ไม่ใช่
ตีเด็กเนี่ยแบ่งกับตีเด็กก็ได้นะตีเด็กอ่ะตีเด็ก
มันมีสี่
โอ้โห โดยบูมเอาอยู่เลยที่เกียร์อย่างกากเลย
จริง
ไอ้บูมให้ไม้เดียวเลยเหรอวะ
ที่ไม่ใช่โลพอย
ใช้ตีนอ่ะมีไหมมันใช้ตีน
โอ้โหโอ้โห
นั่นนั่นดูมันเด็กดูมันเด็ก
เอาให้ซิกไปก็ได้นะ
มีกี่ชุดอะมีกี่ชุดดีกว่า
ซิกมารับซิกมารับให้หน่อย
เบอร์สองคนน่ะเฉลี่ยเฉลี่ยดวงอ่ะ
ซิกไม่ค่อยติด L
ไม่ใช่นะพี่
ริวกับปีติด L เวลาเล่นแล้วชอบโยนพี่ต้องพี่เล่นเล่นโดยแล้วหัวเสีย
ลองกันแก้กดชุบอ๋อไม่เอา
มามามา
ไอ้นาวมีโอกาสไหมนาวอ่ะมีโอกาสไหมหมายถึงไม่ได้ไม่ใช่โอกาสติดนะมีโอกาสออกไหมโอกาสโอกาส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันไม่ออกหรอกมันเล่นสองจอมันจะออกยังไงคนขยัน
ไม่แล้วเงินแดงอยู่ที่ใครอ่ะ
โอ้ย
โก้ไม่ต้องใช้ปืนโก้ไม่ต้องใช้ปืนโก้ไม่ต้องมีปืนเอาง่ายโก้เป็นคนเดียวโก้เป็นคนสุดท้ายจะได้ปืน
พี่โต
พี่ใช้คำเดียวกับว่าหลักเลยโก้เป็นคนสุดท้ายที่ต้องได้ปืน
ข้ามอ่ะโก้
แต่โก้มันออกวัดวัดดูเพื่อเราแล้วนะพี่เฉินบอกไว้ก่อน
ไม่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 มันต้องเป็นคนสุดท้ายที่ได้ปืนไอ้เรื่องจริง
เร็วอยู่ไหนเร็ว
เชื่อพี่เชื่อพี่ที่พี่คำนวณจากว่าหลักแล้วโก้ต้องเป็นคนสุดท้ายที่ได้ปืน
ไม่สมควรถือปืนก็
ใช่เพราะว่าเพราะว่าไม่เพราะว่าส่วนใหญ่โก้ไม่ค่อยใช้ปืนอยู่แล้วด้วยอ่ะ
เพราะปกติมึงยิงไม่แม่นด้วย
ไม่คือคือมีปืนมึงก็ไม่ใช้ด้วยอ่ะ
ไอการคาเท้านี่มันต้องมี
มี
ต้องมีนะต้องมีนะสำคัญนะ
อันเดียวนะมันถึงมีอันเดียวนะมีแค่อันเดียวนะ
ที่แบร์ที่แบร์
อยู่ไหนดีกว่า
เออพี่แบร์อยู่ไหน
ฮัลโหลครับพี่มี skin ใหม่ spoil ไหมครับ skin ไม้มี skin ใหม่ไหม
ไม่อยู่ของตีปืนก็อยู่กับมัน
ไอ้โต๊ดอยู่ไหนวะโต๊ดโต๊ด
นอกจากมึงจะขี้เกียจเล่นแล้วมึงยังขี้เกียจแจกของอีก
อยู่ไหนอะ
อะไรนะพี่
มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะทำอะไรอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่ที่ตู้ข้างล่างพี่
มานี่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  ทำอะไรอ่ะยุ่งอยู่ปะยุ่งอยู่ปะ
ไม่ยุ่งพี่ทำไมพี่
ไปลูบกัน
ตัวถือของ
อะไรนะพี่
มันไปไหนกัน
ลูบ
จะโดนบ่นเปล่าพี่
เป็นเหี้ยทำอะไรเสร็จหมดแล้วนี่
ของที่ปืนมีเงินแดงที่กูมีแล้วก็ส่วนปืนที่กูมีแต่ขาดไดมอนด์คาวของแก๊งน่ะ
เราเสร็จหมดแล้วเราเสร็จหมดแล้วไงเองเสร็จหมดยังไงทำเองเองต้องทำอะไรปะล่ะ
พี่ไม่เปลี่ยนชุดเหรอผมมาเคลียร์ตัวแล้ว
เอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จะตีกับไอ้บัตรฟอร์เรนน่ะมึงมึงต้องใส่เกราะนะเว้ยกูว่ามองง่ายสุดนะเว้ย
เขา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 คุยกันมาหมดแล้วพี่ชาย
ไม่เปลี่ยน
เกาะเกาะ
โอเคโอเคโอเค
พี่จะโดนหักหน้าพี่ชาย
สรุปว่าคุณเลสุดเหรอสรุปว่าคุณเลสุดเหรอ
ชุดน่ารักจัดอ่ะ
นั่นคือต้องรอไอ้แบน
งั้นพี่ขอไปชุมก่อนเลยพี่เซฟไปละ
เลยยังเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เหี้ยอะไรบ้างเลยวะ
ไอ้เหี้ยเหรอนี่ครับประชุมพร้อมกูนะเว้ยแต่แอบมาก่อนเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
ที่มึงเอาของมาให้เนี่ย
พี่อุ้มด่าใครอ่ะพี่
ไปเดี๋ยวไป
ตุ้มด่าใครอ่ะด่าพี่เฉินปะ
บัตรมาเล่นบัตรมาเล่น
กำลังไปข้างล่าง
เออเนี่ยมึงรีบมาด่วน
มาเช็คมาเช็คถุงห่อด้วยอยู่กับพี่สามสิบใครไม่ให้ถุงห่อกูป่ะมันจะได้รวมแล้วให้ทีเดียวตอนเล่นเลี่ย
พี่แบร์ผมยังไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวคาเพิ่มพี่คาเพิ่มมันต้องคาเพิ่มอยู่ละแต่ว่าเดี๋ยวรอ
เสื้อหูเล็กสาม
เฮ้ยวิงเคลียร์ยังที่กูบอกไปก่อน
อ๋อสีขาวใช่ไหม
ต้องวันวันที่แปดอ่ะต้อง
เอ้ยมึงเก็บไว้แต่เคลียร์แล้วเหลือแค่ไม่กี่คนเหลือมึงกับ
นี้ได้ไหม
นาวก็ให้มาแล้ว
ของกูยังแค่หักเหมือนกัน
หูดีกว่าพี่เหมือนกันเนี่ย
เอ่อเสื้อระนอกเลขสามใช่ไหม
หักแล้วบอก
ใช่ใช่พี่
สีอะ
สี่
เป็นเงินแดง
สี่หกพี่
ส่วนส่งสิบห้าใช่ป่ะกูได้ส่งให้เพื่อนตีก่อนเลย
ไม่พอหรอที่วิงมีกับที่ส่งเพิ่มมันไม่พอกันหรอเยอะอยู่นะที่วิง
อ่ะพร้อมแล้ว
กูจะส่งเพิ่ม
มันยังไม่ถึงวีคใหม่เลยนะ
กูจะส่งเพิ่มอีก
ชิงสีครับชิงสีชิงสีชิงสี
ไหนอะไอวิงมึงอยู่ไหนกูจะได้ส่งอยู่ไหน
โกชิงสีครับชิงสี
ไหนวะ
เฮ้ยเปลี่ยนสีผมก็ดีนะ ขอขอทีนึงขอดึงขอดึงสีผมสีผมสีผม
ไม่เอาเปลี่ยนทรงได้ไหมพี่ผมว่า
อืมเอ้ยทรงเดิมทรงเดิมทรงนี่แหละเปลี่ยนสีพอโจอาจารย์
การคาท้ายผมก่อนได้ป่ะพี่แบร์
ใครขายเอาไปบ่อยอ่ะ
เอาละวิญญาณโจอาจารย์ที่ตายไปแล้ว อดีตดูไว้
นี่ทีละมันไม่ได้เล่นพี่กะลา
ที่ยังเป็นวัยรุ่นแต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
เออว่ะมันยังบัฟ
จงสิงสถิตในตัวผมณวันนี้ด้วยเถิด
ตอนนี้แหละสมัยหลักเขาอะเอ็กอะไม่ได้เล่น
ไม่ผมก็ไม่รู้นึกว่าเขาไม่ให้ผมก็เลยนึกว่ามันไม่มีผมก็เลยไม่ได้เอา
อันนี้คือไปเวประทับร่างเลยพี่
เออร่างทรงอ่ะร่างทรงอ่ะ